อัคคธโมนะครับ วัดเกริ่นกฐินจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อน สำหรับเหรียญที่มาพร้อมกล่องนะครับ นอนกล่องเดิมๆเลยนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญ รุ่นอายุวัฒนมงคลนะครับ เจริญพร หกสิบ ปี หลวงพ่อเพี้ยนอัคคธโมนะครับ วัดเกริ่นกฐินจังหวัดลพบุรี ออกเมื่อ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับนี่นะฮะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเพื่อนๆนี่นะ ไปดูความงดงามของเหรียญกันนะครับ นี่นะ สำหรับ เหรียญ เนื้อนี้นะครับ หูจะเป็นหูตันนะครับนี่นะฮะ ตอกโค้ดนะครับ ตัวนะนานเพื่อนแล้วก็มีดาวกระจายล้อมรอบ นี่ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ คมชัดเจนนะครับ จมูกโด่งๆเลยฮะนี่นะ ดูครับเนื้อทองแดงเปล่งประกายนะครับเนี่ยเจริญพรล่างนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ลูกศิษย์ลูกหาตามหากันให้ฟักนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ตอกโค้ดชัดเจนนะครับ ลึกๆแบบนี้นะครับ แปดสามแปดสองนะครับนี่นะฮะ โอเคครับด้านหลังเป็นเสือนะครับเพื่อนๆนี่นะ เสือนะครับเป็นปีเกิดของหลวงพ่อนะครับตอกโค้ดวอถอดาวกระจายชัดเจนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ ก็เป็นพระนะครับ แท้นะครับดูง่ายนะครับเป็นพระใหม่นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบสั้นๆแต่เพียงนี้นะครับสวัสดีครับ